น้ำพุที่หอบรรหาร ศิลปอาชา จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวยไหมคะน้ำพุ จะพาท่านไปดูรอบๆ นี่ความสูงของเขา แล้วก็อันนี้คือหอบรรหารค่ะ นี่โอ้โห สูงมาก อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมค่ะ นี่สวนหย่อมเขาสวยงามนะคะ ไว้เดินออกกำลังกายค่ะ เรามากันเป็นทีมงานค่ะ พร้อมด้วยสาวสวย 3-4 คนหนุ่มรอ เราจะพาท่านไปดูน้ำพุ รอบๆนั่นตะวันกำลังจะตกดินพอดี เห็นไหมคะ งานน้ำพุสวยงามมาก ทิ้งขยะให้ได้บุญเพียงแค่คุณแยกก่อนทิ้ง สุพรรณบุรีเมืองน่าอยู่พลเมืองรู้หน้าที่สิ่งแวดล้อมดีชีวีเป็นสุข อันนี้คือสวนเฉลิมภัคร ราชินี เลยไปก็เป็นมูลนิธิบรรหารแจ่มใส นี่ค่ะ มูลนิธิบรรหารแจ่มใส โอ้อันนู้นก็มีน้ำพุค่ะสวยงามเหมือนกัน จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ น้ำพุอันนี้อยู่ข้างรั้วประตูสวนหย่อม สวยไหมคะ เป็นขั้นบันไดเลย นี่ นี่เห็นไหมคะ สวยงามมาก โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ